สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนำเสนออัปเดตนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับจากค่ายฟาร์มเทคนั่นเองนะครับผม นี่เราเติมสต็อกกันเรียบร้อยนะครับ รองรับเกษตรกรนะครับช่วงนี้ นะครับหลังจากเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับแล้วก็มันกันเนาะ บางทีโรตารี่มันก็ต้องได้ใช้นะฮะงานไร่อ้อยไถอย่างเดียวมันไม่ป่นก็ต้องโรตารี่นะครับ ตอนนี้ก็มีครบทุกไซส์เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ขนาด 85 เซนนะครับตัวเล็กๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่เอาไปปั่นในงานล่องอ้อยนะครับ1.3 เมตรเราก็มีนะครับ 1.6 เมตรนะครับงานนานะครับ 1.8 เมตรเนี่ยนะครับนี่สต็อกแน่นๆเลยครับ 1.8 เมตร 1.9 เมตรนะครับ 2 เมตรนะครับแล้วก็รุ่นตอนนี้ที่นิยมสุดๆก็2เมตร20นะครับ เราก็สต็อกไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการโรตารี่นะครับโรตารี่ใหม่นะครับคุณภาพแน่นๆนะครับ รับประกัน1ปีนะครับ เรื่องระบบการใช้งานนะครับเบาแรงนะครับปั่นเบาแรงรถนะครับ ไม่กินกำลังเครื่องนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ไม่มีใครเกินโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับทุกขนาดทุกรุ่นนะครับรับประกัน1ปีนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ที่กำแพงเพชรนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่กำแพงเพชรลูกค้าที่สนใจนะครับโรตารี่ฟาร์มเทค ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ลดให้ 1,000 นะครับรับงานหน้าร้านเนาะ นะครับ ส่วนถ้าจะให้จัดส่งนะครับก็มีค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับ 2,000 3,000 ขึ้นอยู่ระยะทางไกลๆนะครับ1.6 เมตรนะครับตอนนี้ก็ยังราคาเดิมครับ 49,500 นะครับ 1.8 นะครับขนาด 1.8 รุ่นยอดนิยมนะครับเป็นรุ่น9แถวนะครับ 1.8 เต็ม 1.8 นี่คือระยะเนื้องานปั่นนะครับก็คือระยะกินดินเนาะ นี่ครับแล้วช่องที่ใบกินดิน 1.8 เมตรเต็มๆนะครับ เป็นขนาดแท้ๆนะครับทั้งตัวก็มันจะ 1.9 อยู่แล้วอันนี้เราไม่ได้บอกขนาดนั้นเป็น 1.8 นะครับ ก็อยู่ที่ 57,500 นะครับยังราคาเดิมเนาะแล้วก็ 1.9 นะครับ 1.9 เมตรก็จะเป็น 10 แถวนะครับลูกค้าเป็น 10 แถวความกว้างก็จะ 1.9 นี่ตัวนี้ 1.9 ก็ 59,500 นะครับ 2 เมตรนะครับราคาอยู่ที่ 71,000 บาทนะครับ 71,000 นะครับ ตั้งแต่ 2 เมตรจนถึง2เมตร4นะครับ2เมตร20 2เมตร4ด้วยอาจจะเป็นรุ่น super fast นะครับนี่เป็นรุ่น super fast ก็คือรุ่นเกียร์ไวทั้งหมดเลยรองรับสำหรับรถระบบ PTO คลัตช์ที่มีระบบเกียร์ปั่นเพียงแค่เกียร์เดียวนะครับเช่นรถรุ่นเก่าๆนะครับอย่างเช่น Ford นะครับ เมสซี่หรือตระกูลคูโบต้าก็เป็นพวก M60 M70 เนี่ยครับ2เมตรนะครับ M95 อย่างเงี้ยนะครับ2เมตร20อะไรเงี้ยต้องเป็นรุ่น super fast นะครับเกียร์ไวนะครับ อันนี้2เมตร ก็มีนะครับแล้วก็2เมตร20 2เมตร20ก็จะเป็นตัว super fast เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 76,000 นะครับแล้วก็2เมตร40นะครับราคาอยู่ที่ 84,000 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวใหญ่กัน เรามาดูตัวใหญ่กันครับ ตัวใหญ่เรายังไม่ได้ประกอบนะครับ ลูกค้า อ้าว ยังไม่ได้ประกอบนี่หัวเกียร์ยังใหญ่เลยครับ2เมตร20นะครับ แล้วก็2เมตรนะครับ ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นี่เราอยู่กันที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ทั้งใหม่และมือสอง สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ